สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกอกค่ะ ค่ะ วันนี้ยะหนิงขึ้นมาที่สวนยางนะคะ มาเปิดหน้ายาง แล้วมากรีดยางนะคะ นี่ค่ะสวนยางนะคะ มาเปิดกรีดยางนะคะ วันนี้นะคะ ต่อไปก็จะลงกรีดกลางคืนนะคะ นี่คือมาเปิดหน้ายางไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ บน บนหลังภูเขาเลยนะคะ สวนยางย่าหนิงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวย่าหนิงจะทำการกรีดยางโชว์ให้ดูนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าเปิดยางแล้ว เปิดไปแล้วนะคะ นี่จะตอนนี้ก็จะเปิดยางนะคะ เปิดหน้ายางนะคะ นี่นะคะวิธีเปิดหน้ายาง พูดไปนี้ให้ดู เดี๋ยวลงไปซื้อมา มาใกล้ๆหน่อย มาดูตอนกรีดดิ นี่มาดูตอน นี่นะคะ มา นี่นะคะ คือ การกรีดยางสนิมก็มาด้วยบ่ สนิมชาบูตามติดตามสนิมกับชาบูติดตามจะหนิมมากรีดยางนะคะ นี่นะคะคือการกระตุ้นยางเรียกว่าถ้าเราเปิดใหม่นะคะเราก็จะกระตุ้นไว้ตอนกลางวันนะคะคือกลางวันเราจะมากระตุ้นไว้ทุกวันทุกวันนะคะประมาณสามหรือสี่วันนะคะแล้วเราก็จะ อ่าพักแล้วลงกลางคืนนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะเราก็จะกระตุ้นไปเรื่อยๆนะคะกระตุ้นไปเรื่อยๆ จนครบนะคะ ครบสี่วันนะคะ แล้วเราก็จะหยุดกระตุ้นค่ะเขาเรียกว่ากระตุ้นให้น้ำยางออกสม่ำเสมอนะคะ นี่นะคะ วิธีการกรีดยางต่อไป ย่าหนิงก็จะมากรีดยางตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันก็จะไปทำคลิป ไลฟ์สดกลางคืนก็จะขึ้นมากรีดยางที่บนสวนยางบนเขานี้นะคะอยู่บนภูเขานี้นะคะ นี่ค่ะ อ่าสวนยางย่าหนิงจะเป็น วิวที่สวยนะคะ ตอนนี้วันนี้ย่าหนิงมาเปิดกรีดยางนะคะ ค่ะเพราะยางก็ มีราคาอยู่นะคะพอกินพอใช้นะคะ จะมาเปิดกรีดยางนะคะ ทีแรกนะคะ เราก็ยังไม่มีได้น้ำยางนะคะเพราะเราเพิ่งเปิดเนาะนี่ค่ะ ยังไม่มีน้ำยางนะคะนี่ค่ะเพิ่งเปิดนะคะเพิ่งเปิดใหม่นะคะเรายังไม่มีน้ำยาง ค่ะนี่ค่ะ มีดกรีดยางของเราก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เป็นเกาะแบบนี้นะคะ เราจะฝนลาฝนมีดกรีดยางให้ เข้าคมๆเลยนะคะกรีดจิ๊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 ดไปเลยนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ สวนยางของย่าหนิงจะอยู่บนภูเขาเรียกว่าภูกระปาดนะคะ เขาจะเรียกว่าภูกระปาดนะคะ <laughs> ตอนแรกนั้นน้องกระปาดมันเป็นเขียดตะปาดเยอะค่ะ สมัยพ่อแม่นะคะ พ่อแม่มาทำไร่ข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ติดภูเขาเลยนะคะของสวนย่าหนิงนะคะ บนนู่นก็คือภูเขาหลวงนะคะ จะอยู่ติดภูเขาหลวงนะคะ นี่ค่ะ สูงมากค่ะเห็นไหมคะ ตรงนู้นก็คือภูกระโล้นเห็นไหมคะนู่นภูกระโล้น ภูกระโล้นภูเหล็กไฟเห็นไหมคะนู่นค่ะ ตรงนู้นภูกระโล้นภูเหล็กไฟเห็นไหมคะ นี่อ่าสวนยางย่าหนิงจะอยู่ ตีนภูเขาหลวงเลยนะคะ พ่อแม่สมัยก่อนนะคะ มาทำไร่ข้าวอยู่ตรงนี้ มาทำไร่ข้าวอยู่ตรงนี้จับจองไว้ตั้งแต่ปีสมัยพ่อแม่แล้วนะคะสมัยพ่อแม่พ่อแม่ของ ของพ่ออีกนะคะ ปู่ชาเรียกว่าปู่นะคะ นี่ค่ะ มาจับจองดินที่นี่คือทำสวนข้าวทำไร่ข้าวนะคะ พอทำไร่ข้าวแล้วก็ตกมาถึงลูกถึงหลาน ก็แบ่งให้ลูกให้หลานนะคะ ลูกหลานก็สืบทอดต่อมานะคะ ก็เลยได้อยู่บนภูเขาหลวงเลยนะคะ พื้นที่อยู่บนภูเขาหลวงเลยที่ของย่าหนิงนะคะ ฝั่งนู้นคือภูเขาหลวงนะคะ ฝั่งตัวนู้นเดี๋ยวย่าหนิงจะพาเดินไปดู เดินไปดู ฝั่งทางภูเหล็กไฟภูกระโล้นก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ย่าหนิงอยู่ที่บนไร่ภูไร่สวนยาง บนไร่สวนยางก็จะอยู่บนภูเขาหลวงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ย่าหนิงมาเปิดกรีดยางนะคะ นี่นะคะ บนไร่ภูเขาหลวงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นู่นค่ะ อันนั้นก็ภูเหล็กไฟภูกระโล้นนะคะ สวนย่าหนิงจะอยู่ตรง เตียนภูหลวง ฝั่งนู้นคือภูหลวงนะคะ เราเดินไปดูภูหลวงกัน นี่นะคะ อยู่ฝั่งทางนี้ขี่รถขึ้นมา โอ้โห ทางลำบากมากนะคะ ชันเป็นหลุบเขา อ่า เป็นหิน ปีนเขามาชันมากนะคะ สูงมากนะคะ สูงกระพักที่สามนะคะ กระพักที่หนึ่งกระพักที่สองกระพักที่สามจะเป็นกระพักกระพักอยู่นะคะ ส่วนย่าหนิงจะติดสุดท้ายของเพื่อนเลยนะคะ จะอยู่สุดท้ายของเพื่อน พ่อแม่มาทำสวนข้าวไร่ข้าวไว้แต่สมัย ลูก แต่สมัยพวกเรายังไม่เกิดเลยนะคะ ค่ะ คือ พ่อปู่นะคะ มาจับจองไว้ ทำไร่ข้าว ก็เลยถ่ายอ่า เอาถ่ายทอดให้ลูกต่อ ให้ลูกให้ให้ปู่ แล้วปู่ก็มาให้ลูก เราอีกต่อนะคะ อีกทอดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือภูเขาหลวง สวนยางย่าหนิงจะอยู่ ตรงนี้นะคะ ตรงที่ภูเขาหลวง อันนี้คือเจ้าที่ของย่าหนิงนะคะ เจ้าที่คือเรียกว่าปู่แห่นะคะ ปู่แห่เจ้าที่นะคะ ดูแลรักษา ที่ ไร่ที่สวนยางนะคะ เฝ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือภูเขาหลวงนะคะ นี่คือภูเขาหลวงนี่ สวนยางย่าหนิงจะอยู่สุดท้ายเลย ตอนนี้ก็จะปลูกยางน้อยอยู่นะคะ นี่ก็จะปลูกยางน้อยนะคะ นี่ค่ะ บนภูเขาหลวงนี้นะคะ นี่ ตอนนี้ปลูกยางน้อยนะคะ น้ำก็ลงมาไหลลงมาที่ภูเขาหลวงนะคะ นี่คือร่องน้ำนะคะ นี่นะคะนั่นก็คือเถียงย่าหนิงนะคะ เถียง ไร่ที่จะมานอนพักกรีดยางนะคะ นี่นะคะ งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปย่าหนิงก็จะขึ้นมากรีดยางตรงนี้นะคะ